สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกๆคนหนีความวุ่นวายจากกรุงเทพแค่ไม่กี่นาที มาข้ามเรือสั้นๆ ไปยังเกาะเกร็ดเกาะกลางเจ้าพระยาที่เต็มไปด้วยของกิน ศิลปะ เครื่องปั้นดินเผา และคาเฟ่ลับริมแม่น้ำ รีวิวเกาะเกร็ด 2568 เที่ยว ชิม ช็อป ครบใน 1 วัน เริ่มต้นทริปของเราที่ท่าเรือวัดสนามเหนือ จังหวัดนนทบุรี ลงเรือข้ามฟากแค่ 3 บาทครับ 3 บาทจริงๆครับ ราคานี้มีอยู่จริงในปี 2568 นะครับทุกคน
I'm so happy I want Santa.
ทันทีที่เท้าแตะเกาะ กลิ่นหอมของขนมไทยและของทอดก็ตีขึ้นจมูกเลยครับ บอกเลยว่าเดินไปเนี่ยน้ำลายไหลไป เจดีย์เอียง วัดปรมัยยิกาวาสเกาะเกร็ด เคยตั้งตรงมาก่อน หนึ่งในแลนด์มาร์คที่ใครมาเกาะเกร็ดแล้วต้องแวะถ่ายรูปกันก็คือเจดีย์เอียง หรือพระเจดีย์มุเตา ที่ตั้งตระหง่านอยู่บริเวณหัวแหลมของเกาะติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา เจดีย์องค์นี้เป็นศิลปะมอญแท้ ทรงรามันสีขาว ผูกผ้าแดงที่ยอด ตามวัฒนธรรมของชาวมอญ สร้างโดยชาวมอญที่อพยพมาตั้งถิ่นฐานในช่วงปลายกรุงศรีอยุธยา อายุราวๆ 300 กว่าปี ภายในบรรจุพระธาตุและได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานตั้งแต่ปี 2478 ที่น่าสนใจก็คือ เดิมทีเจดีย์นี้เคยตั้งตรงอยู่นะครับ ตามบันทึกเคยทรุดเอียงลงเพราะตลิ่งทรุดจากการถูกน้ำกัดเซาะในราวปีพุทธศักราช 2434 แต่หลักฐานล่าสุดคือภาพลายเส้นจากหนังสือพิมพ์ฝรั่ง เมื่อปีพุทธศักราช 2438 ยังแสดงภาพเจดีย์มุเตาในสภาพที่ตั้งตรง คู่กับประภาคารริมแม่น้ำจึงอาจเป็นไปได้ว่าเจดีย์เอียงลงหลังจากพุทธศักราช 2438 และกลายเป็นเจดีย์เอียงที่กลายเป็นสัญลักษณ์โด่งดังไปทั่วโลก ปัจจุบันมีการซ่อมแซมเชิงอนุรักษ์โดยคงสภาพเอียงไว้ เสริมฐานให้มั่นคงไม่ให้พังลง พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกทุกปี จุดแรกที่แวะนะครับ ตลาดโบราณเกาะเกร็ด เดินไปเนี่ยเจอทอดมันหน่อกะลา อาหารขึ้นชื่อของที่นี่ครับ ไม่ต้องกลัวครับ ไม่ได้ใส่กะลาจริงๆ แต่ใช้หน่อไม้อ่อนๆ มาแทน เคี้ยวกรุบๆ หอมเครื่องแกง เผ็ดกำลังดี ผมชอบลุงคนนี้มากเลยนะครับ ตอนแรกก็สงสัยอยู่ว่าเอ๊ะเสียงไดโนเสาร์ร้องมาจากไหน ดูดีๆนะครับ เสียงร้องไดโนเสาร์เนี่ยมันมาจากที่ปากของแก ลองฟังดูครับ
เพราะ เลือด จากเลือดเนื้อด้วยหยาดเหงื่อเราร้อนเราจะเร่ง
วัดไผ่ล้อมบนเกาะเกร็ด วัดเก่าแก่ที่มีอายุตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เคยถูกทิ้งร้าง หลังพม่ายึดเมืองนนทบุรีในปีพุทธศักราช 2308 และตีกรุงศรีอยุธยาแตกในปี 2310 วัดจึงไร้พระสงฆ์และไม่มีใครดูแล จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2317 ชาวมอญที่อพยพเข้ามาได้ช่วยกันบูรณะวัดขึ้นใหม่ ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ต่อมาในปีพุทธศักราช 2446 อำแดงแตนได้บูรณะอุโบสถและวัดก็ได้รับวิสุงคามสีมาอย่างเป็นทางการจากราชสำนัก วัดนี้ตั้งอยู่ระหว่างวัดมอญอีกสองแห่งบนเกาะ คือวัดปรมัยยิกาวาสและวัดเสาธงทอง ชาวมอญจึงเรียกที่นี่ว่าเพียยาโต ซึ่งแปลว่าวัดกลางนั่นเอง เกาะเกร็ดวันที่ผมเดินทางไปเนี่ยอากาศร้อนอบอ้าวมากนะครับ เดินนี่เหงื่อเต็มหน้าเลย ตอนเดินออกจากวัดไผ่ล้อมเหลือบไปเห็นร้านข้าวแช่ร้านหนึ่งชื่อร้านข้าวแช่แม่น้อยครับ เป็นร้านเล็กๆอยู่หน้าวัดนี่เอง บรรยากาศอยู่ริมน้ำ ก็เลยลองแวะทานดูดีกว่าครับ ระหว่างรอก็เลยสั่งทอดมันหน่อกะลามากิน ใครมาเกาะเกร็ดนะครับ ต้องชิมเลยนะครับ แนะนำว่าทอดมันหน่อกะลาบนเกาะเกร็ด รสชาติจัดจ้านจริงๆครับ แล้วข้าวแช่ผมก็มาถึง ผมเพิ่งรู้แจ้งกระจ่างจริงๆนะครับว่าการกินข้าวแช่ให้อร่อยเนี่ย เราจะต้องกินกับแกล้มก่อน หลังจากนั้นถึงจะเอาข้าวเข้าปาก ซึ่งผมกินผิดมาตลอดเลยครับ จะตักกลับลงไปกับข้าวแช่กิน โอ้โห พอดีโชคดีครับได้เจอกับคุณยายท่านหนึ่งท่านแนะนำให้ผมลองชิมแบบนี้ดู พอลองชิมเอากับแกล้มใส่ปากก่อนหนึ่งคำ ตามด้วยข้าวใส่ปากเข้าไปข้าวเย็นๆนะครับ โอ้โห สุดยอดครับ อร่อย นี่ครับเป็นวิธีการกินข้าวแช่ที่ถูกต้องนะครับ หลงผิดหลงโง่มานานเลยครับผมเนี่ย ตอนนี้ก็ผมอยู่ที่เกาะเกร็ดมากับครอบครัวนะครับ ก็ มาตามประสงค์ของอัญญาเขา อัญญาอยากลองปั้นดินครับ ก็เลย พาลูกมา เขาโตแล้วก็ยังมีอารมณ์แบบ feel เด็กๆอะครับ นี่นะครับ ลองมาที่นี่ได้นะครับ สหาย ดิน ที่นี่เขามีสอน การปั้นดินด้วยนะครับ
แล้วมันแห้งจุ่มน้ำแล้วก็มาฝึกใหม่ พอมันนิ่งแล้วเราก็นิ้วโป้งครับตรงกลางได้เลยสองนิ้วคู่กัน แล้วก็ดันลงไป โยกกลับที่เดิม ด้านล่างเลย ขั้นตอนต่อไปเราจะยืดให้มันสูงขึ้นมาครับเอามือซ้ายครับวางไว้ด้านใน วางไว้ด้านในด้านในล้วงเข้าไป4 นิ้วมือขวาอยู่ด้านนอก นิ้วขยับให้ตรงกันนิ้วโป้งนี้ยกขึ้นมาแตะที่มือครับ เราจะประกบดินนะครับแล้วก็ลูบขึ้นด้านบน นี่มันจะสูงขึ้นมาพอถึงด้านบนลงไปใหม่แล้วก็โกยดินจากด้านล่างขึ้นมาด้านบน ลูบขึ้นด้านบนสองมือพร้อมกัน นี่เอามือมาล้างดิน ได้
Are you stopping it?
อันนี้มันยังไม่ เดี๋ยวปล่อยมือไป
อ๋อมี DBA ด้วยเนาะ
มาลูก นิ้วโป้ง ขึ้นแล้วก็นิ่งนะ
ไม่ต้องถ่าย
จะไงให้พี่เขาส่งไปที่
คุณน้อยออกก่อนคุณน้อยออกหนึ่งสองสามเร็ว
เราจะจับดินให้มันนิ่งก่อน
เสร็จแล้วครับ อันนี้คือผลงานชิ้นเอก ชิ้นแรกในชีวิตของอัญญา ลองดูนะครับเป็นยังไงครับ ผลงานครั้งแรก คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าทำไมเครื่องปั้นดินเผา ทำไมเราต้องเผาล่ะครับ นั่นก็เพราะว่าดินเปล่าๆ ยังอ่อนแอแตกง่าย ต้องผ่านไฟแรงถึงจะแข็ง ทน ร้อน เย็นได้จริง การเผายังช่วยให้สีเคลือบติดแน่น แถมยังเพิ่มความสวยแบบไม่ซ้ำใคร เครื่องปั้นดินเผาแต่ละชิ้นนะครับ มันไม่ใช่แค่ของใช้ แต่มันคืองานศิลป์ที่ผ่านไฟและหัวใจของช่างปั้นออกมาครับ ก็ผมไม่ได้มาเกาะเกร็ดก็ น่าจะเป็น10 ปีนะครับ 10 ปีที่ผ่านมาที่นี่เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลย อะไรอะไรอะไรก็ดูดีขึ้นเยอะเลยครับ ขอบอกก่อนว่าร้อนมาก พวกเราเลยแวะที่บ้านเฮีย คาเฟ่ลับเกาะเกร็ด คาเฟ่เล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่หลังตลาด มีระเบียงไม้ยื่นออกไปริมแม่น้ำ มองเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาไหลเอื่อยๆ สั่งเมนูคลายร้อน ปังชาเย็นนะครับ กินแบบกับครอบครัว แล้วก็นั่งคุยกันไปเรื่อยเปื่อย บางทีเนี่ย ผมว่านะครับ ความสุขก็อาจจะเรียบง่ายแค่นี้เอง ถ้าคุณกำลังหาที่เที่ยวแบบไปเช้าเย็นกลับไม่ไกลจากกรุงเทพเกาะเกร็ดยังเป็นคำตอบที่ใช่เสมอ อาหารอร่อย ผู้คนน่ารัก วัฒนธรรมคงอยู่ และความสุขก็ไม่ต้องจ่ายแพงเสมอไป แล้วคุณล่ะ พร้อมจะออกจากความวุ่นวาย ไปเจอกับความเรียบง่ายแบบเกาะเกร็ดหรือยัง พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ